สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยครับ วันนี้ขอมาด้วยคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่า แอดมินเองก็ ซีซั่นนี้ไม่รอดแล้วล่ะ น่าจะไม่รอดเนาะ ก็เดี๋ยวไปตรวจก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปมาทางสั้นๆได้ก่อนนะครับแนวทางของวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมามีอะไรบ้างเนาะ นะครับเฉพาะกิจมา แปด เก้า สอง นะครับ ล่างมา หนึ่ง แปด เนาะ เฉพาะกิจก็หลุดไปนะครับ ทั้งเด่นทั้งอะไรก็หลุดหมดเลยนะครับ พิเศษมา ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับสายหาม ล่างมา เจ็ดสี่ นะฮะ สามศูนย์ มาตัวตรงนะครับ เจ็ดสี่ ก็มาตัวกลับ สี่เจ็ด เนาะ สี่ สายรูดก็ปังอยู่นะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ พิเศษก็สองเด้งครับบนล่างครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกติที่ไม่ปกตินะครับ บนมา ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ ล่างมา หนึ่ง หก นะครับ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ครับมาตัวกลับนะครับ สายรูดครับ เจ็ด มาตรงๆนะครับ เจ็ด มาเลยนะฮะ ส่วน หนึ่งหก เจาะไม่ถึงนะครับ หนึ่งหก ก็หลุดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังแล้วกันนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี ครับ ล่างมาสายหาม เก้าสองเก้า ครับ ล่าง เก้าศูนย์ เด่น เก้า สายรูดก็บนล่างครับ สองเด้งเลยเนาะ สายรูดก็ยินดีด้วยนะครับ ทั้ง สองเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ นะครับ ส่วน เก้าศูนย์ ก็มาตัวตรงตัวเน้นนะครับ สองเก้า ไม่วางเมื่อวานนี้มารัวๆก็ วันนี้ไม่ได้วางเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็หลุดไปก็แสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะ เนี่ย เก้าสอง สองรอบเลยเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ปิดท้ายสองทุ่มครับ สาวฝั่งโขงลาวพัฒนาก็ ยังแก้มือไม่ได้เนาะ บนมา เก้าหนึ่งสอง ล่างมา สี่เก้า ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ให้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ยังแก้มือไม่ได้ครับ สี่เก้าหนึ่งสอง ครับ ล่าง สี่เก้า ลาวพัฒนา ก็ไว้แก้มือกันต่อนะครับ ส่วนในตาราง สี่เก้า นะครับ หนึ่งสอง มาตัวเน้นด้วยนะ ลาวนะครับ ในตาราง แต่ชุดที่ให้เฉพาะลาวไม่เข้าเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะฮะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะ ยังไงก็ ไปลุ้นต่อกันวันที่แปดนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ว่าจะเป็นทางหุ้นรอบต่างๆนะครับ หุ้นรอบต่างๆหรือไม่ก็จะเป็นพวกฮานอยพวกลาวรอบเช้าเนาะยันรอบบ่ายก็ลองดูใช้พิจารณาดูครับ เอ่อ เด่นเลขคำนวณก็วางให้เพื่อวินนะครับสองตัวสามตัวนะครับ เด่นเบิ้ลก็วางให้เนาะสามชุดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะมานะเบิ้ลนะครับ เบิ้ลน่าจะมาวันอังคารน่าจะไม่เรื่อไม่เหลือนะครับ ส่วน เด่นรอบก็วางให้เป็นคู่ๆนะฮะก็อย่าลืมจับไขว้จับอะไรกันได้เนาะเพราะมาทุกวันนะครับตรงๆก็มาทุกวันนะครับ นะก็ลองดูตัวที่เน้นตัวที่ชื่นชอบที่มันมีโอกาสที่จะมากันเน้นให้นะครับตัวที่ไม่เน้นก็มีโอกาสมาเท่ากันเด้อยังไงก็บอกทุกๆครั้งนะครับก็มีชุดกันหนึ่ง สาม สอง เจ็ดนะครับ ชุดวินจับวินให้สี่ชุดเนาะที่เหลือก็ลองไปจับเองดูนะครับชื่นชอบก็ลองดูนะครับ ขอให้เฮงปังนะสำหรับ ฮานอยสี่นอยรอบของวันที่แปดเนาะรวมไปถึง หวยรอบต่างๆนะครับ ถ้าเกิดหลังจากคลิปนี้แอดมินไม่ได้ลงคลิปนะครับให้ติดตามทางเฟซเนาะแอดมินจะให้ เป็นแนวทางทางเฟซนะครับเนาะ ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะรู้ว่าแอดมินเป็นอะไรนะครับอ่ะยังไงก็ฝาก ติดตามไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ YouTube เนาะขอให้ ทุกคนก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเนาะถูกหวยรวยเงินทุกคนครับห่างไกลโควิดเนาะ เฮงๆปังๆทุกวันครับสวัสดีครับ